ถ้าไม่ต้องให้มันมีผลกฎหมาย จะต้องไปบันทึกทำไม
เออก็คุยกันธรรมดา
คุยกันนะได้ อืม ถูกไหมอ่าสำหรับผมอ่ะ ผมมองอีกแบบหนึ่งที่พยายามจะบอกว่าไม่มีผลบังคับตามกฎหมายเพื่อหลบเลี่ยงเงื่อนไขรัฐธรรมนูญ เป็นการเซ็นที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือเปล่า เป็นการหลบเลี่ยงรัฐธรรมนูญหรือเปล่า แล้วคุณไปทำก็ยังมี question mark ตามมาเยอะแยะที่เรามานั่งคุยกันเนี่ย
ฮะ
นะ แล้วพูดกันตรงๆรัฐบาลเนี่ย ถ้าเป็นไปตามที่เขาประกาศอยู่สามเดือนสี่เดือนทำไมคุณไม่รอให้รัฐบาลหลังเลือกตั้งเป็นคนคิดอ่ะผมเรียนอย่างนี้ อันเนี้ยเป็นทรัพยากรของประเทศไหม
เอาเป็นสิ
และประเทศใครเป็นเจ้าของ
ประชาชนคนไทยสิ
คนไทยเป็นเจ้าของแร่เหล่านี้หรือรัฐบาล
คนไทยสิครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อรัฐบาลจะไปทำอะไรที่มีผลกระทบเรื่องเหล่านี้ ประชาชนควรมีสิทธิ์รู้ก่อนไหม
โดยปกติรัฐบาลต้องมาถามประชาชนก่อนถูกต้อง
แล้วมีไหม
ไม่มีครับอันนี้อันนี้ตอบได้เพราะจู่ๆก็บอกมาเลยว่าลง MOU แต่อย่างนี้คุณพีระพันธุ์
แล้วทำไมต้องไปงุบงิบถามว่าถ้าไม่มี MOU เนี่ยเราไม่มีโอกาสอีกแล้วเหรอครับ
แหมนี่ชาติมหาอำนาจนะสหรัฐอเมริกานะ
เอาแล้วแล้วมันมีประเทศเดียวเหรอครับ
อ่ะอันนี้ไม่ใช่จีนเป็นที่หนึ่ง
ไม่จำเป็นต้องจีนก็ได้ครับมีอีกหลายประเทศถ้าเราเปิดเยอรมันนะครับ
อ่า
ประเทศอื่นก็มี
ออสเตรเลีย
หลายประเทศเขาก็พร้อมมีเทคโนโลยีไม่ใช่มีประเทศเดียวถ้าเราต้องการความร่วมมือ
แต่เขาบอกว่ามันไม่ใช่สนธิสัญญามันไม่มีผลมันไม่อะไรเลย
คุณต้นไปอ่านเถอะเขาจะพูดไงช่างเขามีคนพยายามบอกว่าไม่มีผลทางกฎหมายไม่มีนู่นไม่มีนี่แต่ในนั้นเขียนเป็นข้อตกลงทั้งหมดหรือเปล่า
ใช่สิต้องเป็นข้อตกลงสิ
อ้าว ธรรมชาติของสัญญาแปลว่าอะไร
แปลว่าเรากับท่านมีผล
มีข้อตกลงกัน
ถูกต้อง
ถ้าไม่ต้องให้มันมีผลกฎหมายจะต้องไปบันทึกทำไม
เออก็คุยกันธรรมดา
คุยกันนะได้ อืมถูกไหมอ่าสำหรับผมอ่ะผมมองอีกแบบหนึ่งที่พยายามจะบอกว่าไม่มีผลบังคับตามกฎหมายเพื่อหลบเลี่ยงเงื่อนไขรัฐธรรมนูญ
เพราะอะไร
เพราะถ้ามีเงื่อนไขบังคับตามกฎหมายต้องเข้าสภาก่อนเขาเป็นเซ็นมีอำนาจเซ็นไม่ได้เถื่อนแต่ว่าเป็นการเซ็นที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือเปล่าเป็นการหลบเลี่ยงรัฐธรรมนูญหรือเปล่าแล้วแล้วที่ผมบอกไงว่าคุณไม่ได้เป็นเจ้าของทรัพยากรตรงนี้นะครับคนไทยถูกไหมคุณก็ไม่เคยบอกเลยว่าคุณจะไปทำแล้วคุณไปทำก็ยังมี
อืม
question mark ตามมาเยอะแยะที่เรามานั่งคุยกันเนี่ย
ฮะ
นะแล้วพูดกันตรงๆรัฐบาลเนี่ยถ้าเป็นไปตามที่เขาประกาศอยู่สามเดือนสี่เดือนทำไมคุณไม่รอให้รัฐบาลหลังเลือกตั้งเป็นคนคิดว่าเอาไม่เอา
เออเรื่องใหญ่นะ
สิ่งที่คุณเซ็นไว้เนี่ย
ทรัพยากร อืม
อ่ะคุณบอกกันเลิกเมื่อไหร่ก็ได้คุณต้นกล้าไปเลิกไหม
อเมริกาตอนนี้เซ็นเสร็จแล้วเขาไม่เลิกกับเขาไม่เลิกกับคุณเลยอเมริกาโง่เหรอครับถามจริงๆ
ก็นี่ไง ผมถึงบอกว่าจำอวดไง